แตก 2 ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือทีมรักของลุงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับพาไป 2 ตัว เหมือนมันจะน้อยกว่าเมื่อวานใช่ไหม ไม่น้อยหรอกเพราะว่าตัวใต้คอมเมนต์ซูวอน FC ลุงให้ตัวโปรตีนสูงไปก็มาตามนัด รวมผลประกอบการเมื่อคืนก็ยังแตก 3 อยู่นะครับ แต่ไฮไลท์มาก็คือในบ้านของลุงหนวดโกโกเนี่ยแตกไปถึง 13 ไม้ ใครยังไม่เข้าอีก รออะไรกันอยู่ เข้าไปสัมผัสของดีแบบนี้กันได้ครับ ที่ใต้โปรบอกเลยครับ อิ่มแป้กันยกบ้านครับ เรียนเชิญสำหรับคนที่ไม่เคยเข้านะ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างทางด้านแอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ครับ ในเวลา 3 ทุ่มครับ โดยผลงานของแอสตันวิลล่าครับ ฟอร์มค่อนข้างดีนะ แต่มีเกมกลางสัปดาห์ครับ ในบอลยูโรปาลีกเนี่ยที่ไปแพ้มา โดยก่อนหน้านั้นครับชนะมา 4 เกมติดต่อกันแล้วในยูโรปาลีกเพิ่งแพ้มานะครับ แต่ฟอร์มไม่ขี้เหร่เลย ส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับฟอร์มดีวันดีคืน 5 เกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะ 4 เสมอ 1 วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันเนี่ยความได้เปรียบแอสตันวิลล่าอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับ แต่เรื่องฟอร์มการเล่นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ โดยฟอร์มการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าครับ 4 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ส่วนด้านแมนซิตี้ครับเล่นนอกบ้านก็เหมือนกันเลยครับ ชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าวันนี้น่าจะสูสีกันอยู่พอสมควร เพดานเนี่ยก็ให้ทางด้านแมนซิตี้มานะครับ แต่ให้ไม่เยอะให้มาเพียงแค่ครึ่งเดียว ลุงมองว่าเลือกลุ้นได้ครับ แต่ด้วยคุณภาพทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เป๊ปเนี่ยยังดูเหนือกว่าอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมของทางด้านแอสตันวิลล่าครับรวมถึงขุมกำลังของแมนซิตี้ก็ยังดูดีกว่า เพราะนั้นลุงมองว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มที่ถิ่นแอสตันวิลล่าได้ เพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่แมนซิตี้ครับพี่น้อง มาต่อที่คู่ที่ 2 ครับ ยังอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างทางด้านบอร์นมัธเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ในเวลา 3 ทุ่มครับ โดยผลงานของบอร์นมัธถือว่าไม่แย่นะครับ เมื่อเทียบกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ โดยบอร์นมัธครับชนะ 2 เสมอ 3 ไร้พ่ายครับ ตลอด 5 เกมที่ผ่านมา แต่ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ถึง 4 เกม และมีเกมกลางสัปดาห์ครับในยูโรปาลีกเก็บชัยชนะได้เหนือทางด้านปอร์โต้ครับ2-0 นั่นคือการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ และก็เก็บชัยชนะได้ แล้ววันนี้ครับมาเจอกันสำหรับบอร์นมัธดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับโดยฟอร์มการเล่นต่างๆนานาแล้ววันนี้เล่นในถิ่นตัวเอง เพดานให้ทางด้านบอร์นมัธมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับมุมมองลุงครับ ถึงแม้ว่าฟอเรสเนี่ยจะหาฟอร์มเก่งตัวเองได้ในเกมที่แล้ว แต่เกมนี้ก็ยังต้องพิสูจน์อยู่ครับ เพราะว่าเป็นเกมในลีกแถมกลางสัปดาห์เนี่ยก็มีลงเตะ แต่ทางด้านบอร์นมัธไม่มีเตะพักมาเยอะกว่า พละกำลังเนี่ยบอร์นมัธอาจจะดูได้เปรียบและเล่นในบ้านตัวเองสำหรับมุมมองลุงเลยมองว่าวันนี้ครับบอร์นมัธยังเอาตัวรอดในเกมนี้ได้ และน่าจะปราบทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้แบบไม่ยากเย็นเกินไป เพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่เจ้าถิ่นบอร์นมัธครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่ 3 ครับบิ๊กแมตช์ของลาลิก้าสเปนเลยครับระหว่างทางด้านเรอัลมาดริดครับเจอทางด้านบาร์เซโลนาครับในเวลา 4 ทุ่ม 15 ครับโดยผลงานของมาดริดครับในยุคของซาบีอลองโซต้องบอกเลยผลงานดีมากๆครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 4 และแพ้ 1 ครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนาครับ 5 เกมที่ผ่านมาก็ไม่ได้แย่ครับชนะ 3 และแพ้ไป 2 เกมครับเมื่อไปเช็คฟอร์มการเล่นในบ้านของมาดริด 4 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะมา 4 เกมติดต่อกันนะครับแต่ทางด้านบาร์ซ่าก็ไม่น้อยหน้าครับในการเล่นเกมเยือน 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับแต่ด้วยคุณภาพของมาดริดณชั่วโมงนี้ครับดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาของยุคฮันเซฟิกเนี่ยลุงมองว่าการทำเกมการเข้าทำแพรวๆครับวันนี้มีโอกาสออกเสมอ หรือทางด้านมาดริดก็ดูถือไพ่เหนือกว่าเล็กน้อยด้วยความที่วันนี้เล่นในบ้านครับเพดานก็ให้มาดริดมาเพียงแค่ครึ่งเดียวลุงมองว่าเกมนี้สูสีกันแน่นอนแลกกันหมัดต่อหมัดแน่แต่สุดท้ายแล้วครับมาดริดจะเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้เพราะนั้นใครอยากเสี่ยงไปกับลุงตามมาที่คู่นี้ครับมาดริดครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเป็นบอลบุนเดสลีกาครับระหว่างด้านสตุตการ์ดเจอทางด้านไมค์ครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับโดยผลงานของสตุตการ์ดครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 3 แพ้ 2 แต่มีเกมล่าสุดในยูโรปาลีกครับไปแพ้เฟเนบาเช่มา0-1ครับส่วนทางด้านไมค์ครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับแพ้ 3 ชนะ 2 ครับเกมกลางสัปดาห์ในคอนเฟอเรนซ์ลีกชนะมานะครับโดยทั้งคู่เนี่ยเล่นเกมกลางสัปดาห์มาทั้งคู่ครับแล้ววันนี้จะต้องมาเจอกันด้วยฟอร์มการเล่นในบ้านของสตุตการ์ดเล่นไปแล้ว 3 เกมค่อนข้างแข็งแกร่งชนะทั้ง 3 เกม แต่ทางด้านไมค์ครับเล่นนอกบ้านอาจจะไม่ใช่จุดเด่นและไม่ได้ดีพอขนาดนั้นครับโดยอยู่ในระดับกลางๆครับ 3 เกมนั้นชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันเพดานให้ทางด้านสตุตการ์ดเจ้าถิ่นมาเกือบเกือบ 1 ไม่ถึง 1 ครับสำหรับมุมมองลุงมองว่าไปได้ด้วยฟอร์มการเล่นของสตุตการ์ดที่เล่นในบ้านเหนียวแน่นไร้พ่าย วันนี้เจอไมค์ที่ฟอร์มอาจจะยังไม่นิ่งในลีกเนี่ยแพ้มาแล้ว 2 เกมติดสำหรับผู้มาเยือนอย่างไมค์ครับเพราะนั้นวันนี้เจอทางด้านสตุตการ์ดที่ฟอร์มเหนียวแน่นฟอร์มดีในบ้านน่าจะไม่พ้นเงื้อมือของทางด้านสตุตการ์ดครับเพราะนั้นคู่นี้จับไปที่ม้าขาวสตุตการ์ดครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง